แล้วก็มาถึงอีกหนึ่งค่ายรถครับผมจากทางอังกฤษแล้วครับ นั่นคือ MG นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า Promotion ของทาง MG นั้นจะมีอะไรบ้างจากทางพริตตี้สาวสวยของ MG ครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธรถยนต์ MG ค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านมาชมรถยนต์สายพันธุ์อังกฤษค่ะ ภายใต้แนวคิด Brit Dynamic เอกลักษณ์เฉพาะตัวของ MG ที่สะท้อนผ่านการออกแบบในทุกองค์ประกอบของรถยนต์ MG ทุกรุ่น MG Passion Ride พร้อมที่จะพาคุณโลดแล่นทะยานไปด้วยความสนุกสนานในทุกเส้นทางของการขับขี่ค่ะ
ค่ะ แล้วภายในบูธของเรานะคะ ก็ยังมียนตกรรมที่นำมาจัดแสดงด้วยกัน 4 รุ่นด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น MG3 ชีวิตไหน สไตล์ไหนก็ fun MG5 Be Progressive MG6 Power to Control ค่ะ และพระเอกของเราในงานนี้นะคะก็คือ MG GS ค่ะ และท่านใดนะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะ ก็เข้ามาปรึกษาหรือสอบถามกับฝ่ายขายของเราได้เลยค่ะ
แล้วมาพบกับพวกเรา MG Girl ได้ที่บูธ MG ตั้งแต่วันนี้จนถึง 3 เมษายนนี้ค่ะ